สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง เช้าวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ สำหรับวันนี้ภาพรวมทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านอีสาน อากาศค่อนข้างจะหนาวนะครับหนาวมากนะครับในโซนของอีสานด้านตะวันออกนะครับ ประมาณ 15-16 องศาเซลเซียสนะครับรวมทั้งอีสานตอนบนนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้ ในส่วนของมวลอากาศเย็นนะครับกำลังแรงระลอกนี้ได้แผ่ลงมาปกคลุมในส่วนของประเทศไทยเกือบทั้งหมดแล้วนะครับในขณะเดียวกันบางพื้นที่ก็ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงอยู่นะครับ ก็จะเน้นในโซนทางด้านภาคใต้นะครับ ถ้าดูจากในส่วนของแผนที่อากาศนะครับแผนที่อากาศที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาจัดทำไว้จะเห็นนะครับว่าตอนนี้ หย่อมความกดอากาศต่ำขออภัยนะครับหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นนะครับแผ่ลงมา ถึงในโซนทางด้าน ภาคอีสานครอบคลุมทั้งหมดนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะมีกำลังแรงลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมรับมือในส่วนของอากาศหนาวเย็นนะครับวันนี้ในโซนทางด้านอีสานโดยเฉพาะอีสานฝั่งตะวันออกนี่เตรียมรับมืออากาศหนาวแล้วก็ในขณะเดียวกันวันนี้ ก็ยังคงมีพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือน เป็นพื้นที่เสี่ยงสีเหลืองและก็สีแดงนะครับตั้งแต่ 18 นาฬิกาของเมื่อวานนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ ขออภัยนะครับจนถึง 18 นาฬิกาวันนี้นะครับมีพื้นที่เสี่ยงสีแดงก็ประกอบไปด้วย จังหวัด นครปฐมนะครับสมุทรสงครามสมุทรสาคร ราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็เป็นพื้นที่เสี่ยงสีแดงนะครับ ประกอบไปด้วย 5 จังหวัดนะก็คือ 1 นครปฐม 2 สมุทรสงคราม 3 สมุทรสาคร 4 ราชบุรี 5 เพชรบุรี 6 ประจวบคีรีขันธ์นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสีเหลืองนะครับก็ประกอบไปด้วย 1 เชียงราย 2 พะเยา 3 น่าน 4 แพร่ 5 ลำปาง 6 เชียงใหม่ 7 ลำพูน 8 ตากนะครับ 9 กาญจนบุรี 10 สุพรรณบุรี 11 นะครับ พระนครศรีอยุธยา 12 ปทุมธานี 13 นนทบุรี 14 กรุงเทพ 15 สมุทรปราการครับ 16 นครนายก 17 ฉะเชิงเทรา 18 ชลบุรี 19 ระยองนะครับ 20 ชุมพรนะครับก็ทั้งหมด 20 จังหวัดที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงในวันนี้นะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็เฝ้าระวังนะครับในช่วงนี้นะครับมีโอกาสที่จะ คงมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนฟ้าคะนอง และก็ลมกระโชกแรงในบางพื้นที่อยู่นะครับ ในขณะเดียวกันโซนทางด้านตอนบนของประเทศอุณหภูมิก็ลดลงค่อนข้างจะเยอะนะครับ ลดลงต่ำมากนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คข้อมูลในส่วนของอุณหภูมิในช่วงเช้านี้กันนะครับ ว่าที่ไหนเท่าไหร่นี่นะครับค่อนข้างจะต่ำนะครับ แถวนครพนม 15 องศานะครับอำเภอปลาบากนะครับอำเภอเมืองนครพนม 15 องศาเซลเซียสนะครับ นาว่า 16 องศานะครับ แล้วก็แถวมุกดาหาร 17 องศา นิคมคำสร้อย 17 องศา ดอนตาล 17 องศานะครับ อุณหภูมิค่อนข้างจะต่ำนะครับ วันนี้ช่วงเช้าพรเจริญบึงกาฬ 17 องศานะอำเภอเมืองบึงกาฬ 16 องศานะครับ เช้านี้อุดรธานีอำเภอเมือง 17 องศานะครับ หนองบัวลำพู 18 องศา แถวหนองคาย 18 องศานะครับ เลยนะครับ 19 องศาภูเรือวันนี้นะครับ ช่วงเช้าตอนนี้อุณหภูมิ 15 องศาเซลเซียสนะครับ ท่าดี 18 องศา เชียงคาน 20 องศานะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูไล่ดูชัยภูมิ 20 องศานะครับ บ้านไผ่ขอนแก่น 18 องศาอำเภอเมืองขอนแก่นเช้านี้ 18 องศานะครับ กาฬสินธุ์ 17 องศา ร้อยเอ็ด 18 องศานะครับ ยโสธร 18 องศา อำนาจเจริญ 18 องศานะครับ ศิลาอาสน์ 18 องศา ศรีสะเกษ 18 องศานะครับ อุบลราชธานี 18 องศา เดชอุดม 18 นะครับ กันทรลักษณ์ 18 องศา ขุขันธ์ 18 องศานะครับ ชานุมาน 18 องศานะครับ มุกดาหาร 17 ดอนตาล 17 นะครับ ป่าติ้วยโสธร 18 นะครับ ทรายมูล 18 องศาเซลเซียสนะครับ อำนาจเจริญ 18 แสลภูมิ 101 นะครับ 18 องศานะครับ ก็จะเห็นว่าอุณหภูมิลดต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ ภูสิงห์ศรีสะเกษนะครับ 17 องศา สังขละบุรี สุรินทร์ 18 นะครับ ไพรบึง 18 ปรางกู่ 18 องศา พายุ 18 นะครับ เบญจลักษ์ 18 องศานะครับ กันทรลักษ์ 18 องศา เดชอุดม 18 องศานะครับ น้ำยืน 18 องศา เช้านี้นะครับ นางรองบุรีรัมย์ 19 นะครับ ละหารทราย 19 บ้านกวด 18 องศา พระพาชัย 19 องศานะครับ คูเมือง 18 องศานะครับ บัวใหญ่ 19 องศา ชัยภูมิ 20 นะครับ เกษตรสมบูรณ์ ชัยภูมิ 18 ชุมแพ 19 นะครับ หล่มสัก 21 นี่คือในส่วนของฝนในช่วงขออภัยนักอากาศหนาวในช่วงเช้านี้นะครับ จะเห็นว่าโซนทางด้านอีสานอุณหภูมิลดลงต่ำมากนะครับ อยู่ในเกณฑ์หนาวก็คือต่ำกว่า 16 องศาเซลเซียสนะครับ ไปดูในโซนภาคเหนือนะครับ แม่เสลียง 18 องศานะครับ ขุนยวม 18 องศาครับ แม่แจ่ม 18 องศา แม่ฮ่องสอน 17 นะครับ ปาย 18 องศา เชียงดาว 18 องศา ชัยปราการ 18 องศานะครับ เชียงใหม่ 21 นะครับ เชียงราย 18 องศานะแม่สาย 17 องศาเซลเซียสนะครับอำเภอพาน 17 นะครับ อำเภอเมืองพะเยา 19 เชียงคำ 19 นะครับ ปัวน่าน 19 องศานะครับ อำเภอ2 19อำเภอเมืองลำปาง 18นะครับวังชิ้น 21 องศานะครับ ภูเรือ 15 นครไทย 20 นะครับพิษณุโลกนะครับ เพชรบูรณ์ 21 หนองไผ่ 22ครับหนองบัว 23 นะครับ ก็เป็นกลุ่มอากาศหนาวเย็นในช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านอีสานนะครับอีสานด้านตะวันออกหนาวสุดนะครับ 14-15 องศานะครับในส่วนของทางด้าน ฝั่งนครพนมนะครับ นครพนมมุกดาหารนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ไล่เข้ามาเรื่อยๆขอนแก่นก็ 18 องศานะครับก็ระมัดระวังสุขภาพนะครับท่านผู้ชมในช่วงนี้เนื่องจากว่าจากที่อากาศร้อนจัดก็มาเปลี่ยนเป็นในส่วนของอากาศหนาวนะครับ แล้วก็ถ้าตามการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้นะครับ ก็หลายพื้นที่ก็ยังคงมีโอกาสที่จะ เกิดในส่วนของฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงอยู่นะครับ ถือว่าเป็นช่วงท้ายแล้วนะครับถ้าดูในส่วนของ พยากรณ์อากาศวันนี้นะครับ ภาคเหนือนะครับอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสนะมีฝนเล็กน้อยทางตอนบนนะครับ อุณหภูมิยอดดอยต่ำสุด 5-15 องศาเซลเซียสนะครับ พื้นที่ราบต่ำสุด 15-21 องศาเซลเซียสนะครับสูงสุด 26-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอากาศเย็นกับ หนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุดยอดภู 8-15 องศานะครับ ในส่วนของพื้นที่ราบ 12-19 องศาเซลเซียสสูงสุด 26-31 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ในส่วนของภาคกลางอุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียสนะครับสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกนะครับอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงนะครับอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสนะครับ สุราษฎร์ธานีขึ้นมา คลื่นในโซนภาคตะวันออกนะครับสูงประมาณ1เมตรนะห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่นะครับ เน้นจังหวัดต่อไปนี้ระนองพังงาและกระบี่นะครับ ในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสสูงสุด 31-36 องศาเซลเซียสนะครับ คลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งและมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะครับเน้นประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช ยะลาและนราธิวาสนะครับในส่วนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเฝ้าระวังฝนตกหนักนะครับ ในส่วนของคลื่นสุราษฎร์ธานีขึ้นมาคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร นครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูง 2-3 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรอุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียสนะครับ ก็รอบนี้ภาคใต้นะครับที่อาจจะต้องเฝ้าระวังในส่วนของ ฝนตกหนักนะครับในช่วงวันนี้นะครับก็ต้องเฝ้าระวัง วันนี้ ซึ่งถ้าดูในส่วนของเรดาร์ในช่วงนี้นะก็จะ ถ้าดู ข้อมูลภาพถ่ายนะครับ ทางอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้มวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมหมดแล้วนะครับ ก็ทางด้านตอนบนของประเทศก็อากาศหนาวนะครับ ในขณะที่โซนภาคใต้ บางส่วนยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงนะครับ ต้องเฝ้าระวังช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่อากาศมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อาจจะเป็นหนาวสุดท้ายแล้วนะครับ ในรอบนี้ อาจจะเป็นหนาวสุดท้ายของปีนะครับ โดยมีผลกระทบจนถึงวันที่ 13 นะครับท่านผู้ชม วันที่ 13 กุมภาพันธ์ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะค่อยๆ อุ่นขึ้นนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมรับชมในช่วงเช้านี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ